ครับสวัสดีครับเพื่อนๆยังบี Risara Channel พาเพื่อนๆมางาน Chilli House นะครับนะที่ลานถาวรนะอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะครับนะเขาจัดงานกันนะครับที่นี่ก็วันนี้ก็จะมีงานโชว์รถคลาสสิกนะครับนะแล้วก็จะมีตลาดของขายนะครับนะเพื่อนๆตอนนี้บางบีก็เดินเข้ามาในงานนะครับก็จะมีพวกเสื้อผ้านะแล้วก็ของกินมากมายนะเดี๋ยวจะเดินให้ทั่วๆในงานก่อนนะครับนะเพื่อนๆนะ คนเยอะมากนะเพื่อน เยอะมากเยอะมากเฮ้ย เนี่ยเพื่อนๆดูนะนักท่องเที่ยวเยอะมากนะงานเขาจัดใหญ่มากนะ งาน Chilli House นี่ก็ จัด มากับการท่องเที่ยว บ้านฉางจังหวัดระยองนะเพื่อนนะ เขาร่วมมือกันนะครับนะที่บางบีรู้มานะ เสื้อผ้า เยอะ ก็เป็นตลาด ย่อมๆเลยนะ งานเขา โอเคเลยนะเพื่อนๆโอ้รองเท้าหนังสวยแม่ชอบปะ เสื้อผ้าวินเทจเสื้อผ้ามือสองเยอะนะครับเพื่อนๆนะ งานมีพรุ่งนี้วันหนึ่งนะถ้าจำไม่ผิดใช่ปะเนาะน่าจะมีพรุ่งนี้วันหนึ่ง28นะงานมีพรุ่งนี้1วันนะครับ คนเยอะมาก เยอะจริงๆรถคลาสสิกน่าจะมีประมาณเมื่อกี้แหละแม่ ใช่น่าจะมีประมาณเมื่อกี้แหละ คนเยอะมาก ของขายเยอะจริงๆนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวมีเดินเข้ามาดูร้านนี้ก่อนนะเห็นคนมุงกันเยอะนะ ไม่รู้ว่ามีอะไร
มันใส่บุหรี่ได้ครับ ใส่บุหรี่ได้
อันนี้คนมุง เยอะมากนะเพื่อน
ตัวนี้มันก็เป็นไฟแช็กค่ะ มันเป็นปืนไฟแช็กใส่บุหรี่ได้ ได้ชุดมันเลย
ของขายเยอะนะ
นั่นน่ะ คือเขามีต้นทุนของเขาเขารู้อยู่แล้วไง
ไม่ผิดหวังนะน้องบีบอกเพื่อนๆเลยว่ามาแล้วไม่ผิดหวังนะครับงานเขาจัดได้ดีมากยันใหญ่มากนะ ของขายเยอะแยะมากมาย ที่คนมุงบาท เสื้อผ้ามือหนึ่งมือสองเยอะอยู่นะ นี่บีเดินเข้ามาถ่ายข้างในก่อนนะครับนะเดี๋ยวเราไปแนวของกินกันข้างนอกนะ ตอนนี้เข้ามาดูตลาดเสื้อผ้าอะไรก่อนนะ ผักฟู้ดนะครับเพื่อนๆนะ ก็เยอะนะ มีโต๊ะให้เพื่อนๆได้นั่งกินกันด้วยนะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่งาน Chilling House Market Art Food Music วันที่ 2 กับ
งาน Chilli House นะอ๋อวันนี้วันที่ 2แล้วเหรอ
พวกเราด้วยนะคะ ในวันนี้เป็นงานฟรีคอนเสิร์ตนะคะ ทุกท่านสามารถเลือกซื้ออาหารหรือว่าเครื่องดื่ม เข้ามารับประทานได้บริเวณโต๊ะสีแดงด้านหน้าเวทีเลยนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ จะได้ฟังเพลงเพราะๆจากน้อง มาโชว์ไวโอลีนนะคะ รับรองว่าทุกท่านได้รับฟังแล้วจะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
เมื่อวานนี้วงดังมานะ ใช่
และสำหรับในวันพรุ่งนี้นะคะ ท่านใดที่ยังไม่มีบัตรนะคะสามารถซื้อบัตรหน้างานได้นะคะ
อ๋อมีพรุ่งนี้อีก 1วันนะเพื่อนๆนะ
ราคา 200 บาทเพื่อเข้ามาฟังศิลปินของพวกเรานะคะ
อ๋อพรุ่งนี้ดาราดังมา
นั่นก็คือวงของพี่วสันต์17 นะคะ ห้องน้ำอยู่ด้านหลังนะคะ ท่านใดที่หาห้องน้ำไม่เจอนะคะ อยู่ทางด้านขวามือของเวทีด้านหลังนะคะ เรามีดนตรีให้ฟังกันยาวๆจนถึง5 ทุ่มเลยนะคะ สามารถเลือกซื้อเครื่องดื่มหรืออาหารนะคะ เข้ามารับประทานด้านในได้เลยค่ะ
จัดงานได้ดีอะนะ พูดถึงอะนะ มิกกี้เมาส์สวยอะ อ๋อเป็นมือสองเหรอป่านนึกว่ามือหนึ่ง จะเป็นพวกต้นไม้ นะ ถือว่าคนเยอะนะ เยอะมาก คนเยอะมากนะเพื่อนนะ งานเขาจัดได้ดีมากเลยนะเสื้อมีมือหนึ่งมือสองนะครับตัวร้อยกว่าบาทอย่างเงี้ยเพื่อนนะ ของวินเทจนะเพื่อนนะ เยอะนะ ลายผ้าขาวม้าเลย <laughs> ก็จะมีช่างมาตัดผมด้วยนะครับเพื่อนๆนะ แล้วก็ จะมีพวกรถมาโชว์กันประมาณนึงนะครับ เจ๊หมูได้แล้วนะฮะ ผ้าไหมนะของระยองนะตัว350 390นะเพื่อนๆนะ นี่เราก็ออกมาโซนของกินกันแล้วครับเพื่อนๆนะ ยังไม่รู้เลยกับเจ๊หมูว่าจะกินอะไร งานเขาจัดได้ดีมากนะครับ อะไรนะ Chilli House เหรอ งาน Chilli House นะครับ
สบายไงคะหนูไอเก็บโปนะคะ
โอเคนะงานเขาจัดนะเดี๋ยวก็จะมีดนตรีนะวันนี้ฟรีคอนเสิร์ตนะพรุ่งนี้เสีย250วงอะไรมานะ
ต่อไปหน้าอะไร
จำชื่อวงไม่ได้แล้วเพื่อนลืม ขนมอะไรนะแม่ ฝักบัว ฝักบัวจิ๋ว ของกินเยอะมากเลย แม่ชาใต้ไหมธนา ชาใต้ ไม่ถึงน้ำแม่ป่า เดินดูก่อนแม่เดินดู กินอะไรเดี๋ยวเราซื้อไปเลยนะเพราะว่ามันไม่มีอะไรแล้วเหลือมีแต่ของโซนของกินอย่างเดียวละ ของกินเยอะมากเลยนะทางบีเดินหาของกินก่อนนะเพื่อนๆนะ ดูคนนะไม่ใช่น้อยๆเลยนะ เข้ามาดูร้านนี้กันนะอะไรเอ่ย ทำไม่ทันกันเลยนะเพื่อนๆนะ อะไรอะแม่ อะไรนะ แล้วก็จะมีเวทีดนตรีสดนะเพื่อนๆนะ น่ากินไหมแม่ ฮะ เบเกอรี่เบเกอรี่
ก่อนได้นะคะ
ก๋วยเตี๋ยวบายซีนะ ก็เป็นไก่เกาหลีไก่ป๊อป นะ ไปเดี๋ยวเดินไปดูตรงอีกหน่อย นะ ร้านค้าก็มีอยู่เป็นร้อยนะโดยรวมๆของกินประมาณ 40-50 ล้านได้ไหมนะ ของกินก็ประมาณ 40-50 ล้านนะแล้วก็ จะเป็นโซนพวกเสื้อผ้าอะไรเงี้ยนะเยอะอยู่ นี่ก็จะเป็นร้านแบเกอรี่นะ ไข่ข้น เต้าหู้ย่างทอดสด เมนูนี้เราไม่เคยเห็นนะแม่นะ ก็โตเกียวเนยนะ
มาแล้ว
ก็ ในงานก็จะประมาณนี้นะครับนะเพื่อนๆนะ ต้องเดินทางกลับก่อนนะเพราะไกลพอสมควรนะ ลานถาวร บ้านฉางนะครับนะงาน Chilli House นะครับ โอเคก็มีพรุ่งนี้1วันนะครับนะวันอาทิตย์ โอเคยังมีฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่อง Risara Channel ของเราด้วยสวัสดีครับ